ครับก็สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ อาร์มของหนุ่ยนะครับผม หนุ่ยเรซซิ่งโปรเจกต์นะครับเป็นสีม่วง นี่นะครับ เวฟ 110i นะครับ สีม่วงนะครับอาร์มกล่องคานเล็กนะครับผม ยืด 2 นิ้ว วันนี้นะครับ เราจะติดตั้งนะครับชุดอาร์มนะครับทั้งชุดเลยนะครับชุดใหญ่กับเวฟ 110i นะครับ ก่อนติดตั้งก็รีวิวดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับรีวิวให้ลูกค้าดูก่อนนะครับผม สำหรับอาร์มหนุ่ยนะครับก็มีขายต่อเนื่องนะครับผมช่วงนี้ลดราคานะครับ จาก 1,550 ช่วงนี้ก็โปรเดือนนี้ก็ 1,299 บาทนะครับ สำหรับงานเนียนก็ต้องหนุ่ยเรซซิ่งโปรเจกต์นะครับ งานสวยงานกริบเลยนะครับผม แบรนด์ตัวนี้นะครับผม กล้ารับประกันเลยนะครับผม ของหนุ่ยนะครับ หนุ่ยเรซซิ่งโปรเจกต์ วันนี้ได้นัดกันกับน้องคนหนึ่งนะครับจะเอาเวฟ 110i มาติดตั้งนะครับผม นี่เลยนะครับเป็นเวฟ 110i นะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นล้อแม็กนะครับเพิ่งเปลี่ยนล้อแม็กออกนะครับใส่ชุดโลเข้าไปนะครับ เป็นชุดล้อของฟาคอนนะครับสีน้ำเงิน คันนี้ก็น่าจะมีโปรเจกต์ยาวนะครับค่อยๆทำไปนะครับผม ตอนนี้น้องเขาบอกว่าพี่เอาอาร์มก่อนนะครับชุดอาร์มก่อน โปรเจกต์หน้าก็น่าจะเป็นโช้คหรือท่อนะครับยังไม่รู้ ช่างของเราก็กำลังติดตั้งนะครับทำงานไปเรื่อยๆนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์เพิ่มนะครับเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายเบรกยึดดัมแกนล้อมือลิงนะครับ เลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะครับ กำลังใส่น็อตหูโช้คนะครับ น็อตหูโช้คก็เป็นน็อตเบอร์ 14นะครับผม
รถเพลงใจตรงนู้น
น้องเจาะจงอาร์มสีม่วงนะครับ
บาบุญตั้งนาแต่ที่แค่โนพอ
บอกว่าสวยดี
เออพอ
จัดให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กยึดดำนะครับ ลองเทียบลองใส่ดูนะครับ
รถนดักนองเบอร์12ตัว
โดยปกตินะครับน้องเขาสั่งของ
อ่ะตรติงตัว
MS นะครับอาร์มของ MS อิตาลีนะครับสีม่วงยืด 2 นิ้ว เพลินช่วงนี้นะครับมันมีโปรของอาร์มหนุ่ยนะครับ จาก 1,550 เหลือแค่ 1,299 นะครับผมก็เลยแนะนำว่าน้องเอานี้เลยดีกว่าน้องเอานี้เลยดีกว่าราคาเกินกันนิดเดียว ว่าช่วงนี้อาร์มหนุ่ยลดนะครับผม น้องก็เลยบอกว่าจัดเลยครับพี่ พูดง่ายนะครับ ตอนนี้ก็กำลังประกอบสายเบรกนะครับยืด 2 นิ้ว โอเคนะครับตัวยันเบรกนะครับตัวยึดเบรก สีแดงนะครับ2 นิ้วกับสายเบรกนะครับสีน้ำเงินยืด2 นิ้วนะครับผมติดตั้งเป็นที่เรียบร้อย
วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะเดมเนาะ
แกนล้อนะครับผม สีน้ำเงินนะครับค่อยๆเคาะเข้าไปนะครับ
ร้อนเลยเดี๋ยวว่าไม่ค่อยร้อน
จริงๆนะครับรถแต่งถ้าเราแต่งให้สวยก็สวยนะครับ แต่งให้เละก็เละนะครับผม ตัวนี้จะใส่บูทลองดูนะครับ ลองดูนะครับผม ตอนแรกว่าจะใส่บูทตัวนี้นะครับแต่ใส่ไม่ได้นะครับมันยาวกว่า
หมดงานเกิน นี่ยาวเกิน
จะเจียออกก็ไม่สวยนะครับผม ลงเอยที่บูทตัวเดิมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยน เจ้ามือลิงนะครับ ยึดดำก็ติดตั้งกับดำหลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับกำลังขัน ค่อยๆแต่งนะครับน้องบอกว่าค่อยๆแต่งทำไปเรื่อยๆนะครับมีโปรเจกต์อยู่หลายรายการนะครับ โอเคนะครับมือลิงนะครับถอดออกมาแล้วนะครับผม ใส่โซ่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราประหยัดโซ่ให้นะครับ ช่วงนี้น้องยังไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่นะครับค่อยๆทำไปนะครับผม
เขาต่อกี่อัน
ได้ทำการต่อโซ่นะครับ โซ่เบอร์420นะครับข้อต่อก็2ตัวนะครับ นี่นะครับอะไรเดิมนะครับอะไรเก่า ไม่ว่าจะเป็นมือลิงนะครับผมแกนล้อสายเบรกตัวยันเบรก ตัวนี้ก็สายเบรกพร้อมสปริงนะครับ ตัวยันเบรกนะครับตัวยึดดำนะครับพูดง่ายๆนะครับผมเรียกได้หลายอย่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอาร์มหลังนะครับของเดิม มันต้องแต่งนะครับ สำหรับ วัยรุ่นนะครับ ตัวผมเองก็สมัยวัยรุ่นนะครับ ก็โอ้โห ยุคนั้นนะครับ ถ้าอะไรแต่งมีแบบนี้นะครับรับรองเลยนะครับผม กระจายแน่เลยนะครับรถ ยุคนั้นดีที่ของแต่งไม่มีขนาดนี้นะครับ โอเคนะครับผมมือลิงก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับเพลานะครับตอนนี้ก็กำลัง จะขันเพลานะครับผม สายเบรกตัวยึดดำก็เรียบร้อยนะครับ เห็นน้องเขาบ่นนะครับอยากได้ท่อผ่าย่น ก็น่าจะไม่นานนะครับโปรเจกต์นี้ จากแต่ก่อนเป็นรถเดิมๆนะครับเป็นรุ่นล้อแม็กนะครับตัวนี้ ใส่กิฟแล้วนะครับ ขันเพลาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ใส่กิฟนะครับ กันน็อตคลายนะครับ แม้ตัวนี้ถ้าได้ชุดโซ่สเตอร์สีอีกสักชุดหนึ่งผมว่าอลังการเลยนะครับ นี่นะครับหนุ่ยโปรเจกต์นะครับ โอเคนะครับวางท่อนะครับท่อยังเป็นท่อเดิมอยู่เลยนะครับผม แต่น่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่น่าจะโปรเจกต์อีกไม่นานนะครับน่าจะได้ท่อใหม่นะครับผม
นั่งรถอยู่ข้างหลัง
ตัวนี้ก็จัดส่งนะครับให้คุณลูกค้านะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ยังไม่ได้แพ็คเลยครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ โลสีเขียวก็เหมือนกันนะครับของบันไซนะครับ น้องอุทัยรัตน์นะครับตัวนี้นะครับจัดสั่งมานะครับอุทัยรัตน์นะครับผม อุทัยรัตน์นะครับอำเภอปะทายนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ยังไม่ได้จัดส่งเลยนะครับผม นี่นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ค่อยต่างนะครับสำหรับเจ้าของคันนี้นะครับผม
เลย
นี่นะครับมือลิงสายเบรกตัวยันอาร์มเรา ชุดใหญ่เลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับใจมันรักนะครับต้องมีนะครับผมถึงจะคุยกันกับเขารู้เรื่องนะครับ ชุดนี้ก็เป็นของเก่านะครับ จะห่อกลับบ้านนะครับผมของเดิมนะครับ เผื่อวันใดวันหนึ่งนะครับได้คืนสภาพนะครับผม เราก็พร้อม ใส่ถุงพลาสติกนะครับผมห่อกลับบ้านให้เลยนะครับ เก็บดีๆนะครับน้องชุดนี้ อะไหล่เดิมนะครับเผื่อรถมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ
เดี๋ยวมันได้เนี่ย
ก็ว่ากันไปนะครับผม โอเคนะครับเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับค่อยๆแต่งนะครับผมน้องเขาว่างั้นนะครับ โปรเจกต์หน้านะครับไม่รู้ว่าจะใส่อะไรนะครับ มีหลายรายการนะครับที่น้องเขาจ้องๆไว้นะครับผม เริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับ อาจจะเป็นโซ่สเตอร์นะครับโปรเจกต์ใหม่หรือว่าโช้คหรือว่าท่อนะครับยังไม่รู้นะครับผม ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีมานำเสนอแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ โชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับผม